วันนี้นะครับผม มามิตซูล้านนานะครับ มารับรถของน้องชัยนะครับ xpander นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวข้างในมีอะไรบ้างยังไงนะ เดี๋ยวกลับบ้านแล้วก็ไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรารับรถกลับไปก่อนโอเคนะครับ วันนี้ผมมาซื้อ เอามาขับนะครับมารับรถมิตซู xpander นะครับของน้องชัยนะครับผมนี่ครั้งแรกในชีวิตผมที่ผมได้สัมผัสแล้วก็ได้ขับนะครับ ความรู้สึกตอนนี้ก็คือ ต้องเสียเงินอีกแล้วครับ เพราะว่าน้ำมันใกล้หมดนะครับ ก็รู้สึกนิ่มมากนะครับความเร็วก็โอเคใช้ได้นะครับ ติดมือติดมือติดเท้านะครับ โอเคครับขอบคุณครับผม
โอเคนะครับนี่ครับ xpander นะครับ Special Edition นะครับ ตัว ตัวใหม่นะครับ นี่กระจังหน้านะครับ ก็จะเป็น แบบนี้นะครับ เน้นสีดำนะครับ ตัวนี้นะครับจะ เอาทำมา เป็นตัวพิเศษนะครับ ฉลองครบรอบ หกสิบ ปีของ มิตซูบิชิ นะครับ ตัวนี้นะครับ ปกติจะเป็น จะเป็นสีสีเงินนะครับ โครเมียมนะครับ แต่ตอนนี้เป็นสีดำนะครับ นี่มาจากโรงงานเลยนะครับ เป็นอย่างนี้ แล้วก็ส่วนด้านล่างตัวนี้นะครับ กระจังหน้าตัวด้านล่างตัวนี้ก็ ปกติไม่ใช่สีดำนะครับ แต่ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ โอเคครับ นี่ครับ แล้วก็ล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กก็สีดำ นี่มาจากโรงงานเลยนะครับ ล้อแม็กสีดำ ก็ สวยดุดีนะครับ แล้วก็มาที่ ตัวกระจกมองข้างนะครับ ก็จะมีไฟ ไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสีดำนะครับ ปกติ ตัว จี ที หรือว่ารุ่นปกติทั่วไปเนี่ย ตัวนี้กับสีตัวรถจะเป็นสีเดียวกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้ จะเป็นสีดำนะครับ ก็มาในส่วนของ อตัวนี้นะครับ กันรอยนะครับ ตัวนี้ มีโลโก้นะ xpander นะครับ แล้วก็ เป็น เคปลานะครับ เป็นลายเคปลา อันนี้มาจาก โรงงานเลยเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ไปแต่งเพิ่มอะไรนะครับ ก็ ตัวหนังสือ xpander ตัวนี้นะครับ ก็จะนูนๆออกมานิดนึงนะครับ มันไม่ใช่แค่ สติกเกอร์นะครับ มันจะนูนออกมา นิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็ติดมาจากโรงงานเลยเหมือนกันนะครับผม ครับ นี่คือภายในรถนะครับ ก็จะมีจอ ตัวนี้จะเป็นจอเก้านิ้วนะครับ ก็เบาะหนัง
爸爸จะไปเจอที่
นี่ก็มาจาก โรงงานเลยนะครับ
เราด้วย
เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ
อี พีพีพี
ครับ อันนี้แถวที่สองนะครับ ก็กว้างขวางสบาย นะครับ ขับก็นิ่มดีนะครับ นี่ครับ ก็จะมีแอร์ ข้างหลังนะครับสี่ช่องนี้นะครับ สามารถ ปรับได้อิสระตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ ก็มี วางแก้วได้นะครับตรงนี้สามแก้วเลย ครับ ด้านหลังนะครับ มีเสื้อผ้าน้อง ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ ก็กว้างดีนะครับ ตรงนี้มี ที่ชาร์จไฟด้วยนะครับใครที่นั่งข้างหลังก็สามารถจะชาร์จได้เหมือนกันนะครับแถวที่สามก็มีนะครับข้างหน้าก็มีนะครับ มีแบบ ชาร์จไร้สายด้วยนะครับต้องเป็นโทรศัพท์ที่รองรับนะครับสามารถชาร์จไร้สาย ตัวนี้คือมาจากโรงงานก็แบบนี้ครับออกมาจากบริษัทก็อย่างนี้เลยยังไม่ได้ไปแต่งเพิ่มอะไรสักอย่างเลยนะครับ ครับ ครับราคารถตัวนี้นะครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันนะครับแต่ว่า ตัวนี้เป็นสีมุกนะครับก็ตก แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับวันนี้การรีวิวของผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ